ช้างถ้าดูแลตัวเองมันจะไม่ทับหาง หางมันจะสะอาด แล้วหางมันจะเหมือนมือเรา ปัด ส่วนงวงก็ยืดไปครึ่งหนึ่งหางก็ปัดงั้นผิวพรรณช้างจะดี
ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน
คือช้างถ้าหางดีหางงามเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพดีเพราะงวง
ขอดูหางช้างหน่อยเพราะว่า
เบนแล้วนะเบนนะ
ดูช้างให้ดูหางดูนาง
ให้ดูที่แม่
ให้ดูที่แม่
ถ้าดูแน่ๆให้ดูถึงแม่ยายเพราะว่ามี
ดู ถึงยายฮะ
เพราะว่าอะไรวะดูที่ดูทางไง
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้นี่
เอ้าเขาเรียกว่าหางรูปใบโพ
เฮ้ยสังเกตมันนี่
อ่ะ
อย่าไปถอดนะดูเฉย
ขอทำภาพความรู้สึกหน่อย ว่าเมื่อจับหางช้างแล้วมันคล้ายอะไร
มันผมว่ามันคล้ายๆกับไอ้ใยมะพร้าวใยตะโนดไอ้พวกนั้นก้านมันอ่ะ
ฮะ
มันคล้ายๆกันเนี่ยสวยมากเลย
ครับผมเห็นไหมฮะ
นะครับดีมากเลยครับดีมากนี่
คืองี้ความเชื่อเนี่ยเขาหางก็มีมงคลนาคราชปัดเป่าระวัง
นี่ถือว่าสวยไหมฮะคุณขาวฮะ
สวยสวยสวยมากสวยสวยครับ
สวยเส้นดำ ตอนนี้หางช้างจะไม่เหมือนเอ็น
เพิ่งจับ
เดี๋ยวตามาได้ปล่อย น้ำปล่อยเดี๋ยวให้เด็กจับมาใหม่ คืองี้ถ้าดูดีๆเนี่ย ขนช้างเนี่ยนะเดี๋ยวต้องให้เด็กมันจับเดี๋ยวเราจะไปจับเองช้างมันเสียว มันจะไม่ตรงเหมือนเส้นผมมันจะเป็นหยักศกหางจะบิดไปบิดมาเนี่ยคือหางช้างแท้หลายคนไปเห็นเอ็นเห็นอะไรไปทำเป็นวัตถุมงคลไม่ใช่หางช้างมีจำนวนจำกัด ตัวหนึ่งมีประมาณ1,000 เส้นคนโบราณเขาถือว่า หางช้างเนี่ยปัดรังควานปัดเสนียดจันไรเอามาทำแหวนก็เรียกว่าปัดเป่า ผีเผลอไม่เข้ามาเพราะว่าเทวดา26องค์รักษาช้างอยู่
ดีมากพี่เก็บไว้ใส่นี่ไม่ใช่ว่าทำแหวนดี
คนใต้เขาไปทำแหวนพี่รอดที่ทำแหวนเงินนสอดแต่คนอีสานนิยมนำมาถักแหวนทำ9
ทำแหวนดี
เส้น เป็นมงคลเรียกมงคลนาคราช
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย